อะไรเหรอแม่
One two one two three
Let's go วันนี้ก็อยู่กับช่อง
P T underscore I love you
วันนี้ก็จะมาสอนแต่งหน้าของแมงกะพรุนตัวนี้นะ แมงกะพรุนใช่ไหมเรียกแมงกะพรุน
ใช่ไปไป
แมงกะพรุนผมดำดำทุกตัว
ใช่แล้ว
แล้วก็ต้องตัดผมด้วยนะครับ เริ่มแรกเราใช้เจลก่อนนะเราหยิบเจลมาเลยอืมรอแป๊บนึง ฉีดเจลกันนะครับ เป็นแล้ว ดู
เลือ
เห็นเห็นข้างล่างไหมเนี่ย
อืม
เชื่อเข้าผมไปแล้วเข้าผมไปแล้วมองมันมองไม่เห็นแล้ว
อือฮึ
ก็เริ่มสวยขึ้นมานิดนึงนะครับ
แล้ว
ก็ต้องคิดว่าผมไว้ที่หลัง หวีผมก่อน หวี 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 หวีหวีเดี๋ยวเขามันจะมันจะหนาแน่นมากเลยครับ ก็ต้องเติมเจลเพิ่มมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ
อืมโชว์หน่อยสิคะ
อุ้ยไม่ออกไม่ออกค่ะนะออกแล้ว
ออกแล้ว
นวดเลย
นวดนวดนวด
ต้องยังไงนะ
ด้วย
หายตัว เรียบร้อยแล้วครับ มันหาย
หายตัว
ผสมกับหัวไปแล้ว แล้วก็หวีผมนะครับอืมชีอืมชีอืมดีมากเลยนะครับอืมโอเคครับ ก็พักผมสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาที่มือกันต่อนะครับ มือของเราก็ต้องตัดเล็บนะครับ เพราะเล็บมันแหลมนะครับ
ไหนโชว์หน่อยค่ะ
โชว์แล้วนะครับ ได้เวลาตัดเล็บแบบชำนาญ
ขอตัด
ตัดให้ให้ดูไม่ให้คนดูดู แล้วคนเราเป็นคนถือและให้เราเป็นคนจัดนะครับ
โอ้ย
โอ้เย่เป็นหนึ่งดอกนะครับ อีกดอกหนึ่งจะโดนไหม โอ้เย่ดอกหนึ่งโดนนะครับ จะตัดโดนนิ้วนั่นแหละโอ้ขึ้นขึ้นขึ้นมันจะโดนตัดนิ้วโอ้ดูดิยู
นิ้วหายหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
หลังจากไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ ก็เริ่มชำนาญขึ้นนะครับ
ไม่โดนเนื้อลูกค้า แต่
โดน
นิ้วลูกค้ากุด
เฮ้ยโย
Row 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 your boat
อือหือ
เจ็ดลีดา
อือหือ
สามขีดผ่านสามชั่วโมงผ่านมา
มากลับมาที่ผมกันต่อ
ท
เราต้องใส่ครีมนวดนะครับ
ใส่ครีมนวดพี่ผาเถอะถือใส่ครีมนวดลงไปนะคะ
แล้วค่อยตัดที่หลังนะครับ
นวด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 เสร็จแล้ว ผมนุ่มลื่นมากเลย
แล้วก็มาหวีผมกันต่อนะครับ
ผมลูกค้าเนี่ย
หวี
จะซิกแซกเลยนะเพราะว่าน้องลูกค้า
หวี หวีเรียบร้อยเลยครับ ได้เวลาตัดผมแบบช่างคัด ตัดทรงไหนดีครับลูกค้า
แต่ตรงไหนก็ได้ครับ
ทรงนะครับ จะจะตัดทรง skinhead นะครับ
นะคะ
อืม ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ให้เราตัดไหมล่ะ
ต้องเล็มๆก่อนนะครับ ผมเป็นคนเล็มๆนะครับ
ริมริมริมนะครับ ผมเป็นคนริมริม
ตัดเข้าไปข้างใน
อย่าโดนลูกค้า อย่าโดนหัวลูกค้า
ไม่โดนครับ โอ้อึ๊บได้แล้ว จะได้ชมความสวยความหล่อของลูกค้าไหมเนี่ยอู้
ำอือหือได้ไหม
โอ
ตัดได้
้
มันดูเละนิดนึง
โอ้ผมเสียของลูกค้านะครับต้องเข้าถังขยะนะครับ
ทำไมเราจะหล่อแล้วกันเด็กผมลูกค้าก็ได้ประมาณนี้แต่ว่า
อืม อ่ะโชว์เลยลูก
ดูเลย
อ่ะโชว์นิ่งๆนิ่ง
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โชว์แบบคนกิน ASMR
ๆโอเคจบยังคะ
เฮ้ยต้องริมริมตรงนี้อีกมันเลยมาอือโอ้ไม่เป็นไรนะ
ยัง
ไม่โดนเลย
อืมอ่ะจบเลยลูกจบตรงไหน
ยังไม่จบ ต้องเล็มให้เรียบร้อยก่อน
เราไม่ล้างผมกันเหรอ
อืม
อืม
วับ
อ่ะโชว์ค่ะ
คลิปจบแล้ว
ไหนหน้าลูกค้าเป็นยังไง
อืมหน้าลูกค้า
อืมอืมนิ่งๆลูก
ใส่หมวกกันน็อกอยู่
อืม โอเคค่ะ
คลิปนี้ก็
อืม
เพราะ
จบไปที่เรียบร้อย บ๊ายบายนะลูกค้าเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ
รวม รวมถึงคนชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม
ขอบคุณครับที่รับชม
แต่อย่าลืมกดไลค์
ให้กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย